หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีมงานเตรียมงานบายศรีนะครับ พระอาจารย์วิเศษนะครับนี่ ขลังไม่ขลังก็อยู่กับผู้นะครับ พันเสาน้ำมนต์นี่นะครับ เอา ถังน้ำมนต์นะครับนี่ โอ่งน้ำมนต์นะครับ นี่จะทำเป็นรูปหัวใจนะครับ ไปเรียนมาแต่ไสล่ะครับนี่
ไปเรียนครับ เรียนรู้ครับ
นะครับ นี่ฝีมือพิเศษนะครับนี่ พร้อมกับทีมงานอยู่ด้านนู้นนะครับ ได้จักอันละครับนี่
นี่นะครับ ได้สอง
ได้สองนี่ละติ นี่นะครับ กะว่าให้เสร็จก่อนภัตตาหารเพลนะครับนี่ หรือมื้ออื่นพุ้นบ่สิแล้ว พูดดังไม่ได้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านนั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆ นะครับ นี่นะครับ ทีมงานนะครับนี่ อธิษฐานจิตให้เป็นพิเศษนะครับ ใครไปใช้นี่ ป้องกันปืน ป้องกันอาวุธศัสตราต่างๆ ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอย่าไปใกล้นะครับ อยู่ไกลๆ นะครับ ขนาด <laughs> โอ้ย นะครับ มันเอ่ยชื่อไม่ถูกนะครับนี่ อุ้ย ระวังเจ้าของก่อนเด้อ นะครับ ท่านมีลายนะครับ ไม่ป้องกันได้ทุกอย่างนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ โยมทำภัตตาหารถวายพระนะครับนี่ ญาติโยมนำภัตตาหารมาถวาย กินกาแฟอยู่นี่ อยู่คุ้มใดนี่หือ นี่หือ คุ้มทางใดนี่ อยู่หม่องอยู่คุ้มทางใดนี่ บ้านปฏิรูปคุ้มใด
อยู่คุ้มใด
เออ
อยู่หมู่ 9
อยู่หมู่ 9 บ่ มีจักหมู่บ้านปฏิรูปเฮา
หมู่ 9 กับหมู่ 5
หมู่ 9 กับหมู่ 5 อยู่หมู่ 9 ผู้ใดอยู่หมู่ 5 ในบ้านนี่ อยู่ทางพุ้นติหมู่ 5 เนาะ เด้อนะครับ ญาติโยมมาจังหันนะครับนี่ นำภัตตาหารมาจังหันนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมาเตรียมภัตตาหารนะครับ ขออนุญาตแวะมาดูแผนกบายศรีก่อนนะครับนี่ นะครับ มาถ่ายแผนกบายศรีก็เจอแต่คน ยังไม่เจอบายศรีนะครับ <laughs> ใกล้สิขึ้นโครงแล้วบ่นี่ หรือมื้ออื่น นี่บ่เอาลงมาแล้วเนาะ นะครับ ตอนนี้ดูช่างฝีมือก่อนนะครับ ส่วนบายศรีคงอีกวันสองวันนะครับนี่ เด้อ วันที่ 22 23 นู่นนะครับ จะได้ใช้งานนะครับนี่ นี่นะครับ เพิ่งจะไปหาใบตองมานะครับ มีเทพบุตรองค์หนึ่งนะครับนี่ <laughs> เป็นผู้ซอยบ่นี่ฮะ สาธุอนุโมทนา บางคนนี่มานอนที่นี่เลยนะครับ ประจำการอยู่นี่ตลอดทั้งวันนะครับนี่ เตรียมทำบายศรีให้พระอาจารย์พระครูนะครับ วันฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ เจ้าคณะตำบลชั้นโทนะครับ วันที่ 23 นี่นะครับนี่ แต่ว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับ ก็เลยได้วันละนิดวันละหน่อย ทำไปเรื่อยๆ นะครับ รอจนกว่าจะถึงวันงานวันที่ 23 นี้นะครับนี่ เด้อ ใกล้ๆ จะเสร็จจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ่ายคนทำก่อนนะครับนี่ ญาติโยมปฏิรูปหรือญาติโยมทางใดเนาะนี่เนาะ ปฏิรูปเฮานี่เนาะ นะครับ มาแต่ไกลแสนไกลบ้านปฏิรูปนี่เองนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ มาเมื่อไหร่ก็เจอแต่คนเดิมๆ นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แม่ครัว แต่ภัตตาหารเปลี่ยนไปนะครับ แม่ครัวคนเดิมเพิ่มเติมแต่ความอร่อยนะครับนี่ เด้อ เป็นภัตตาหารเพลนะครับ สำหรับกับข้าวภัตตาหารเพลนะครับนี่ มาถ่ายเมื่อไหร่ก็เจอแต่คนเดิมๆ นะครับ <laughs> เพิ่มเติมแต่ความอร่อยนะครับ นี่นะครับนี่ แผนกของหวานนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้แผนกอะไรนะครับนี่ เฮ็ดหยังล่ะนี่ เฮ้ย นี่เฮ้ย เลือกหน้าเลือกหลังนี่เป็นหยังล่ะนี่ นะครับ เอาของดีทิ้งนะครับ เอาของเสียไว้นะครับนี่ <laughs> เอามันลงสีมันบ่อันนี้เบิดบ่หือ
บ่ค่ะ บ่ขัด บ่ได้ขัด
คือบ่ขัดให้มันขาวนี่หือ
มันสิขาดวิตามิน
<laughs> ข้าวก่ำบ่ คือข้าวหยังเขาเอิ้นนี่หือ
ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่นะครับนี่ โอ้ย ชื่อต่างประเทศเลยนะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ตรงข้าวเปลือกนี่ไม่รู้เป็นไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่า <laughs> เอาเฉพาะที่มันบ่สีนี่บ่ออก
แม่นค่ะ
หินบ่ออกนำบ่หิน
สิบ่เห็น
บ่มีดอกติ นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ นะ สิไปเฮ็ดข้าวต้มหรือสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อันนี้ไปหุง
ไปหุง โอ้ กว่าจะได้ฉันนะครับนี่ เด้อนะครับ หน้าที่ของแม่บ้านนะครับนี่ หน้าที่ของแม่บ้านนะครับ ในการคัดแยกนะครับ แผนกของหวานนี่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เหลือหยังแล้วแผนกของหวานบาดนี้ เหลือแต่ตอนรับประทาน <laughs> เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดนะครับนี่ โอ้ย มาช้าเลย มาถ่ายภาพช้านะครับ โยมเสร็จไปหมดแล้วนะครับนี่ รอแต่ประเคนนะครับ ภัตตาหารเช้าเสร็จไปเรียบร้อย ภัตตาหารเพลนะครับนี่ แผนกนึ่งข้าวก็เสร็จแล้วนะครับ มาห่มผ้าไว้ตรงนี้นะครับนี่ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ ผู้มาดูแลฝ่ายงานกัปปิยภูมิโรงครัวภัตตาหารถวายคณะสงฆ์นะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ แผนกห่อจานห่อถ้วยก็เสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับ กลัวลายถ้วยมันจะหายนะครับ โยมก็เลยมาดูแลนะครับนี่ <laughs> อนุญาตถ่ายภาพนะครับ เดินไปดูแผนกนั้นแผนกนี้อยากให้เห็นนะครับ ว่าในช่วงงานปฏิบัติธรรมโยมอยู่แบบไหนนะครับ โยมประพันธ์นะครับ ผาด่านเอียงก็หือ ผาด่านแก้ว เฮ็ดเอียงล่ะเนี่ย สาธุอนุโมทนานะครับ ผู้ใดไปสับหน่อไม้นี่หือนี่หือ แหนง แหนงหรือหน่อมันนี่หือนี่หือ เขาเอิ้นนี่หือ จัก ไม่รู้แหนงหรือหน่อมันกันแน่นะครับ นี่แต่เล็กๆ นะครับนี่ นะครับ ไม่มีฝนแต่ว่ามีหน่อไม้นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ วัดบ้านปฏิรูปในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ทางลานธรรม ครูบาอาจารย์ก็กำลังนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนานะครับ พาเดินมาดูนะครับ บริเวณรอบๆ วัดก็แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 นะครับ งานถึงวันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 นี่เป็นวันสุดท้ายนะครับ แต่วันพุทธาภิเษกนี่วันที่ 23 นะครับ มีพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศและก็เย็นมาก็มีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ ขอโทษขออภัย พูดไปด้วยนึกไปด้วยนะครับ ตรงนี้พูดดังไม่ได้นะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีกำลังนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนานะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไกลๆ ก็แล้วกันนะครับ